พี่น้องแล้วเบิ่งดงผักไร้โคน เป็นดงเลยพี่น้องจ้ะพุ่นนะ พี่น้องงาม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  กำลังอ่อนๆพี่น้องนี่ กำลังอ่อนๆเป็นเบี้ยอยู่พี่น้องจ้ะ นี่นะ นี่ เก็บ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  ดึงเอาเลยนี่ มันเป็นเบี้ยอยู่เด้นี่พี่น้องมันยังบ่ทันได้แก่ ไปแกงไปลวกไปนึ่งเด้อพี่น้องผักชนิดนี้จ้ะผักกินสดไปผักกินสุกบ่มันกินสด ผักกินสุกพี่น้อง ดึงเอาเลยธรรมดาผักอันนี้นะพี่น้องถ้าเพิ่นแก่ต้นใหญ่เพิ่นนะ เฮาสิอันนั้นไปเลยเฮาสิอัน หักเปาะเปาะเลยพี่น้องอันนี้เพิ่นเป็น นี่ นี่เพิ่นเป็นลำเอ้ยเป็น นี่อยู่นี่พี่น้องนี่ นี่เป็นเบี้ย ไก่ผักไร้โคน ฝนสิตกแท้ อากาศก็ครึมๆพี่น้อง พุ่นน่ะ งามงามงาม ตัดเอาเลยเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บผักไก่คนกับยายเมไปแกงอ่อมไปนึ่งไปลวกไปผัด แซ่บพี่น้อง โอ้ย คันพ่อใหญ่อันข้างบ้านเขามาเห็นนี่เล่าลูกลูๆใส่เด่นเล่ามักกินคือหยังนี่ ฝรั่งหั่น แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บผักนำยายแม่โอ้ยอ่อนซ้อน สิเป็นลมอีกแล้ว ตายแล้วยายแม่มาพ้อดงผักอันนี้ คันเพิ่นเป็นลำเฮาหักเปาะเปาะเลยพี่น้อง ผักไร่โคนนี่ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งผักนี่ งามงาม ผักน้ำ ผักกาดน้ำก็มี สวยงามธรรมชาติพี่น้องผักกาดน้ำก็มี อุ้ย ตายแล้วยายแม่เก็บเอาผักกาดน้ำก่อนพี่น้อง พู้นน่ะ อุ้ยผักกาดน้ำพู้นน่ะ ผักไรโคนกันหลายพี่น้องเดี๋ยวเอาผักกาดน้ำพร้อมไรโคนพร้อมพี่น้องสองผักเลยพี่น้องมื้อนี้ มัดพอดุงเพิ่นแล้วนี่ อุ้ยงามคักเนาะ กำลังพอดีกินเลยพี่น้องนี่ผักกาดน้ำนี่ เก็บสองผักนี่พอละมื้อนี้ กาดน้ำงามงาม งามโพดงามโพดเนาะพี่น้องจ้ะ ตายอีกแล้วยายแม่ไม่เห็นผักมื้อนี้ เต็มถุงปุ๋ยอีกแล้วมื้อนี้ บ่เต็มถุงปุ๋ยบ่เมียเด้มื้อนี้ โอ้ยขาจ้อย บ่ได้เอามีดดวงใหญ่มา โอ้ย งามคักเนาะพี่น้องพุ่นนะ กาดน้ำ เด้อพี่น้องมาเก็บผักน้ำยายแม่อีกมื้อนี้พี่น้อง ทำสิเอิ้นข้างทางรถไฟพุ่น พุ่นมาแล้วรถไฟตึบๆมาแล้วโอ้พุ่นพุ่น พุ่นพุ่น <laughs> รถไฟแล่นผ่าน นี่พุ่นนะ เห็นผักกาดน้ำ โดดอยู่ใส่ผักกาดน้ำซะก่อนพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะ งามเนาะ พุ่นนะ คือนี่พุ่นมันทางรถไฟ พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเอาผักกาดน้ำก่อน เก็บผักกาดน้ำพอละเดี๋ยวเอาผักอันนั้นอีกมันอุ้ย เป็นซ้อนพี่น้องจ้ะ แม่ได้กินผักแซ่บอีกแล้วมีแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้อง มีแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ไปกองบักใหญ่ผักกาดหนามข่อยพี่น้อง อ่อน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 อยู่ กินให้มีประโยชน์ กินต้นอ่อนๆ หลายคักพี่น้อง สวยเลือกได้ เป็นเบี้ยนี่พี่น้องจ้ะ นี่คือผักกาดหนามเด้อพี่น้อง ผักกาดหนาม อีหยังก็ภาษาเยอรมันที่ก็เคยลงอยู่ดอกพี่น้องจ้ะ ก็เคยเก็บสู่พี่น้องกินหลายเที่ยแล้วล่ะนี่ นี่ อันนี้คือเบี้ยเพิ่นจ้ะพี่น้อง เบี้ยเพิ่นพุ่นน่ะ อันนี้คือเบี้ยน้อยเพิ่น เพิ่นมันยังบ่เป็นลำใหญ่ เป็นเบี้ยอยู่ น้อยอยู่ ว้า ปีนเขา ปีนเขา ปีนขึ้นไปเทิงพี่น้อง เป็นแฮงหลาย ขอหาแต่เบี้ยใหญ่ๆ เพิ่น มันปีนยากพี่น้องจ้ะ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่ มันมีหลายชนิดเด้อพี่น้อง ผักอันกาดหนามนี่จ้ะ มันมีหลายชนิดหลายสายพันธุ์ อุ้ย ปีนบ่ไหวพุ้น ขึ้นไปสูงๆ พุ้น หลายคักพี่น้อง งาม แต่ป่าผักก็สิพอแล้ว ผักอันนี้ได้หลายแล้ว มาเทิงพุ้น จุ่มนี่เอาก่อน งาม นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งเพิ่นยังน้อยอยู่ข้อยบ่เก็บ งามให้เพิ่น กำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง บ่ต้องไปทาเพิ่นเป็นลำดอก <laughs> กินจั่งซี้แล้วกำลังแซ่บ กำลังแซ่บก็ตัวงาม กำลังแซ่บ แม่นเบิดเลยนี่ กินก็งาม เบี้ยอ่อนเพิ่นคันเป็นลำมันก็หักโป๊ะโป๊ะหั่นล่ะพี่น้องได้เป็นถุงปุ๋ยคือข้อยเคยไปหักปีกายน่ะพี่น้องจ้านี่ หักอันนี้นะอันนี้เพิ่นเบี้ยอ่อนเพิ่นนี่จ้ะนี่ มื้อนี้สิแดดก็บ่แดดสิครึมๆอยู่ในบุญล่ะหักแล้วเหี่ยวเบิด เพราะว่าสิบ่มาเด้แต่ว่าคน เก็บเวียกจากเลิกงานกันเลยมาเลยพี่น้องจ้ะ งามเป็นจุ่มเป็นจุ่มแม่นเบิดนี่พี่น้อง แม่นเบิดนี่พุ่นนะ แม่นเบิดมีแต่ผักไก่โคนเบิดทั้งนั้นเลย ออกเสียงกับบ่ถูก อย่าหัวเราะกันเด้อพี่น้องจ้ายายเมลิ้นแข็งแล้ว ออกเสียงกับบ่ถูกผักไร้โคนไร้โคนอยู่หั่นแหละ ลูกสาวยังหัวขวนอยู่ อีแม่ต้องไปเรียนภาษาใหม่อีกเด้อว่าซั่น เฒ่ามาแล้วลืมหน้าลืมหลังว่าซั่น เก็บเบี้ยเพิ่น อ่อนกำลังพอดีกินเด้อพี่น้องจ้า อันผักนะพี่น้องข้อยสิเว้าเรื่องผักสู่ฟังเด้อจ้ะ ผักนะแต่ละคนเอิ้นชื่อบ่คือกันเด้ เอิ้นชื่อบ่คือกันข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ตำราไผตำรามันเนาะพี่น้อง เอิ้นชื่อบ่คือกันผักนะ แต่ละช่องเขาเจ้าสิเอิ้นชื่อบ่คือกันเด้อพี่น้องผักหั้น แต่เป็นผักตัวเดียวกันอยู่แต่เพิ่นเอิ้นชื่อบ่คือกัน เอิ้นชื่อผักบ่คือกันพี่น้องจ้ะ แต่ข้อยสิเอิ้นตามตำราของข้อยพี่น้อง ตามนี่น่ะ เพราะว่าข้อยลงเว้าอันข้อยเก็บผักคลิปใดข้อยก็เว้าตามตำราตำราแม่นอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าข้อยเอาตำรามาอวดอ้างแต่ข้อยเว้าความจริงพี่น้องจ้าเนาะ เพราะว่าข้อยเว้าความจริงข้อยเอาเก็บตามตำราของข้อยอีหลี เนาะ ชื่อข้อยก็เอาตามตำราของข้อยตาม หนังสือของข้อยพี่น้อง ข้อยก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ ข้อยก็สิพอฮู้กันแล้วคันแม่นเก็บผักเบี้ยข้อยก็พอตายแล้วซุมื้อนี้ข้อยก็เก็บผักมาโดนแล้ว3 ปีแล้วเนาะพี่น้องก็เฮ็ด YouTube ก็กินผักซุมื้อนี้ก็เลย แต่ผักกินได้ทั้งนั้น แม่นเบิดพี่น้องเขียวอุ้มตึมอยู่ ปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่ หน้าเฮามาเก็บใหม่ก็ได้พุ่น หลายคัก พุ่นน่ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ่น พุ่น ออกปานว่านไว้เว้ย หลายคักหลายเนี่ย โอ้ได้หลายแล้วพี่น้อง ก็สิพอแล้วล่ะพุ่น หลายคักอีหลีเด้พี่น้อง รอไว้เพิ่นเป็นลำใหญ่ๆมาหักโปะโปะเอาพี่น้องจ้ะทางรถไฟพุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นมีแต่ป่าผักขึ้นไปเทิงพุ่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ คือจังผักอันนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวขอยสิเว้าสู่ฟังเด้อนี่ เขาเจ้าก็เอิ้นชื่อบ่คือกันนี่คาดามินนี่ นี่ นี่เป็นดอกแล้วนี่ผักคาดามินนี่พี่น้องนี่ นี่ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเอิ้น หลายๆแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อมาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องแม่นเบิดเป็นเดินเป็นเดินพุ่นนะ มีแต่ผักกินทั้งนั้นเลยจ้ะ ได้มาตั้งหลายพี่น้องจ้าพุ่นเนาะ โอ้ย ตัดนี่โพด ตัดกองไว้ นี่คือผักกาดหนามเด้อพี่น้อง ไปแกงไปอ่อมกินนี่ นี่ ผักกาดหนามจ้ะ งามคัก ผักกาดหนาม สวยงามตามท้องเรื่อง งามคักงามแน่พี่น้อง คันเพิ่นแก่แล้ว เพิ่นตัดเอามาหักกระโปะโปะเลยนะพี่น้อง แต่อันที่เพิ่นยังบ่ทันได้แก่เนาะ พอเป็นอัน เพิ่นพอเป็นอันใบ พอเป็นอันเบี้ยนี่นะ แต่กี้ข้อยยังบ่ได้ศึกษาถึงคักขนาดนี้พี่น้อง ข้อยเอาไปเก็บแต่ใบแก่ๆเพิ่นมากิน ลำแก่ๆมากิน อันกินจังซี่ละมีประโยชน์พี่น้องเนี่ย ไปลวก